ประธานรัฐสภานัดประชุมร่วมรัฐสภาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เพื่อขอมติสมาชิก กรณีส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความทำประชามติ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภา เป็นประธานการประชุมร่วม ระหว่างตัวแทนคณะรัฐมนตรี สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้าน ซึ่งใช้เวลาหารือกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะแถลงว่าที่ประชุมสรุปให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาวาระพิเศษ ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งจะพิจารณา สี่ เรื่อง คือเรื่องรับรองพิธีการ พิธีสารฉบับที่หนึ่ง เพื่อตกลงการค้าอาเซียนฮ่องกง ความตกลงว่าด้วยข้อบังคับ ความปลอดภัยทางอาหารของอาเซียน ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับที่พุทธศักราช และร่างข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาฉบับที่พุทธศักราช และจะนัดประชุมร่วมครั้งต่อไปในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณายติขอให้รัฐสภาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นยติของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ สว และนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สส พรรคเพื่อไทย เพื่อหาข้อยุติว่าที่ประชุมเห็นด้วยที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
จะพิจารณาญัตติเรื่องขอให้ส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นญัตติของ เอ่อ <coughs> หมอเปรมเพยุระสวและก็ของคุณวิสุทธิ์นะจากพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งฉบับนะ เพื่อจะได้หาข้อยุติว่าที่ประชุม เอ่อเห็นด้วยว่าควรจะส่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าส่งไปก็ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตีความนะในประเด็น ที่ทางสวและสสส่งมานะครับ